วันอังคารที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์ นายชลิต ธนวัฒน์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม จังหวัดอุตรดิตถ์ สู่การสร้างเสริมสุขภาพดี ยกระดับการเป็น อสม หมอประจำบ้าน ตามแนวชีวิตวิถีใหม่ New Normal ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่นที่ สิบ อำเภอฟากท่า ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเสี้ยว โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสองห้อง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านห้วยไส โดยมีนายนันทสิทธิ์โพงาม รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ และผู้เข้าร่วมโครงการกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน สำหรับโครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อ พัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ให้มีความรู้ความเข้าใจ อันจะทำให้เกิดทักษะที่พร้อมต่อการปฏิบัติงานสร้างเสริมสุขภาพ ในพื้นที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และเพื่อพัฒนายกระดับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เป็น อสม หมอประจำบ้าน ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งกลุ่มเป้าหมายโครงการในระยะแรกได้แก่ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ในเขตพื้นที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ จำนวน สี่สิบ แห่ง โดยแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด รุ่น โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีการวางแผนดำเนินโครงการต่อในระยะที่สอง ให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย อสม ทั้งจังหวัดอุตรดิตถ์